การทำงานหุ้มทองคำยอดฉัตรพระมหาเจดีย์ที่พุทธคยานั้น พระอาจารย์ดร.กฤษดาท่านเป็นหัวแรงสำคัญค่ะ และท่านได้เร้ากุศลให้พวกเราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำมหากุศลครั้งนี้ ลองฟังความตั้งใจของท่านนะคะ
การทำบุญครั้งนี้ถวายเป็นพระราชกุศลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระสังฆราชอายุครบ100 พรรษา มันจะเป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่ง ซึ่งจะตราติดไว้ในประวัติศาสตร์โลกเลยว่าประเทศไทยนำโดยพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย นำประชาชนชาวไทยและชาวพุทธทั่วโลกเข้ามาร่วมทำการบูรณะและเป็นการถวายทองซึ่งเป็นธาตุอันบริสุทธิ์ครั้งแรก ซึ่งขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนยอดอันสูงสุดของพระมหาเจดีย์ซึ่งคนนับเป็นร้อยร้อยล้านคนชาวพุทธเข้าไปทำการถวายสักการะ อานิสงส์จริงๆแล้วอาตมามองว่าการทำฉัตรอย่างที่ว่าเป็นเครื่องสูงของพระมหากษัตริย์การเกิดในภพหน้าตามความเชื่อของเราก็คงได้ไปเกิดในวรรณะที่สูงตระกูลสูงผิวพรรณวรรณะก็จะสวยสดใสแต่ที่แน่ๆคือความเชื่อของคนไทยอีกอย่างหนึ่งคือฉัตรคือความร่มเย็น ถ้าประชาชนทุกคนในพื้นแผ่นดินไทยร่วมกันทำเป็นทองแผ่นเดียวกันทำฉัตรแห่งนี้อาตมามีความเชื่อว่าร่มฉัตรนี้จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีความร่มเย็นปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆความขัดแย้งความแตกความสามัคคีจะมีอานิสงส์ทำให้ประชาชนทุกคนนั้นมีความสุขใจแล้วก็รักสามัคคีกันในที่สุด
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน